เลยครับ ต้นไม้ทำเล็กเหรอ อ่านนะ จะเป็นรถที่ดีนะ
ป๊าดตัวอย่างเยอะ ไหวเหรอวะ โอ้โหไปไป ถอยถอยถอยทับ ตรงนี้ไม่มีตัวเว้ย อ๋อแต่เมื่อกี้แม่งโคตรเยอะเลย
คุณดูเลย
มีลงนะพี่ข้างหน้าพี่ระวัง
ตรงนี้ลงตัว หน้าตัวหนึ่ง
ข้างหน้าตัวนึงนะพี่
ตัวเดียว ดูคนเล่นเลยดิ แยกแปลปืนกันเลย ถ้าตัวเดียวอย่างนั้นนะน่าซัดนะ น่าซัดหงายท้องเลยอะ
ป้าหลิวนะ ป้าหลิวสายอยู่เลย ป้าหลิวเปิดร้านตัดผมมาเหรอ โอ้ยตรงห้องไอ้ศาลเก่าใช่ไหม ว่าแล้ว
ตุ๊บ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 
เปิดโคโน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มีปืนไกล
ทำไมเนี่ย
ไปหาพี่ดีมเลย
เก็บช่วยหน่อยกูทำพี่ตายแล้ว
ฮะ
เฮ้ยพี่โดนระเบิดช่วยหน่อยมาอีกแล้ว
ได้ ได้ พี่ชุบ ชุบเลยชุบเลยมันตายแล้ว
ในโกดังในโกดังน็อกแล้วช่วยหน่อย
ใครอยู่ใกล้อ่ะ พี่กุหลาบ
โกดังตายแล้วพี่ ทำให้หน่อยทำในโกดังให้หน่อย
พี่กุหลาบชุบ
ชุบดิพี่ชุบก่อนพี่ชุบก่อน
พี่ชุบผมมาชุบผมชุบโอ้ยผมชุบไม่ทันโอ้โหตายเลย
โอ้ตาย
นี่ไง โอ้
ไอ้นี่พี่ผมบอกไอ้พี่ซ้ำ โอ้ผมอยู่ข้างนอกพี่ผมคานจะตายเลย
ยอยู่นี่คิดอยู่นี่อยู่ข้างพี่นี่ ล้มล้มแล้วล้มแล้ว พี่
รู้ว่าพี่ไปนั่งชุบไปตรงนั้นผมก็ยังงงกับพี่อยู่
โอ้คิวพี่ก็ไม่ได้
มียาป่ะไอเนี่ยมีมั้ง
ตามไม่ทันเหรอเมื่อกี้
ไม่พี่วิ่ง
พี่บอยจะทำจะไม่ได้ท
พี่วิ่งตามพี่วิ่งมาให้
ไม่พี่ดีมพี่ซ้ำ เนี่ยพี่ซ้ำทันนะพี่ดีมเนี่ยในศพมีตาล่าอยู่เนี่ย
ำไม่ได้ พี่ไม่ได้คิวพี่โบราณจะเกียได้พี่ตายไปแล้วพี่ตายก่อนแล้วพี่ว่าพี่โบราณซ้ำ
พี่วิ่ง
อันนี้ศพแปลก
เห็นมันนั่นแหละ
ไม่ มาวิ่งมาไม่ทันนะเมื่อกี้
ผมมาวิ่งสุดกำลังแล้ว
ไอ้บน บ้านฟาร์มนี่ตายแล้วเหรอ
โอ้พี่คานจนตายอ่ะ
หมดเดียว
เราก็วิ่งสุดๆเลยอะ มาไม่ทัน
พี่ไปนั่งยุบทีมอื่น ยุบ โอ้โหพี่ร้านผมมันแล้วพี่ร้านผม อุ้ยเข้าเลยเข้าเลยเนี่ย มันได้ว่าตัวเองมันได้ว่าเป็นตัวเองแล้วเร็วๆรีบมาเฮ้ย ใครยิงผมวะ
ด้านขวา เฮ้ยโอ้ยสัตว์เฮ้ยโดน ไม่ทัน
โอเคพี่
แตกแล้ว
มาพี่
พี่โบราณพี่โบราณ
โดนระเบิดไป176กับพี่ผู้ลาบ พุ่มหญ้าพี่ โดนมันหนีตายพี่มันไม่มียาด้วยชุบได้ไหมไอ้บัวสอง มันมาพี่มันมาครับผมอ่ะ
พี่มันมาตรงข้าง
ไอ้ตัวนี้นี่ไม่มียาหวยโดนระเบิดผม 176
ลงอีก
เดี๋ยวพี่ ตัวนึงยิงมันเลยพี่มันเก็บของอยู่มั้ง ไม่เก็บมันอ้อมมาข้างหลังรอเลยก็ได้นี่ไง เดี๋ยว มันโดนระเบิดผมกันนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไร ทำมันก่อนครับ
ใจเยัง
พี่อยู่นิ่งพี่ ไอ้วอลศพผมยังมีอยู่นะเก็บยัง ซ้ำมันกระโดดซ้ำมันพี่
โดดเข้าไป ตายแล้ววะ ยัง
ซ้ำมันกระโดดซ้ำมันพี่กระโดดซ้ำมันกระโดดยิงมัน
โดด มาหลังมาหลัง
มาแล้วมาแล้ว
มาหลังมาหลังอีกตัวนึง
ควง ควงสองควงพี่ตัวนี้ มันโลกเหมือนกัน วิ่งใส่ได้เปรียบ
ได้เลย ได้ได้
วิ่งเมารถ
ได้ โอ้มันเจ็บหนักสุด ดูมันยืนเช็คเอาของอย่างคืน
ไอ้พี่ไม่ปรับตัวเลขอะพี่มันจะได้คลิกง่ายเปลี่ยนเป็นตัวอักษรอะ ตอนเปลี่ยนปืนอะ
reload ให้มัน reload เองอัตโนมัติอ่ะผมไม่ผมดูดเองหมดเลยนะ ลูกโป่งลูกปืนหรืออะไรทั้งนั้นผมดูดเองหมดเลยผมปล่อยมันดูดเองหมดเลยถ้าวิ่งเข้าศพดูดปุ๊บหมดเลยผมไม่ไปเก็บ ช้า ใช่ผมไป ถ้าพี่ตั้งเสร็จพี่ต้องออกไปเอานั่นก่อนนะเดี๋ยวมันบั๊ก
เปลี่ยนอาวุธด่วนมันคือแบบต้องเปลี่ยนเองไม่ใช่มันเปลี่ยนเร็วกว่าเก่า
เออ อือฮึ เออดีมไปไหนอ่ะ เออ ไอ รีเครื่องเปล่า รีเกมมั้ง